ดีไผ
บ่ละ
มื้อนี้ทาอันปากนำอีก
อันนี้บ่แต่งโตบ่มื้อนี้
อยู่บ่แต่งได้ทาแป้ง ทาแป้ง แต่ทาปาก
อันนี้คุณพ่อเสาอันนี้
สบายดีนะแม่
สบายดีไหม
เป็นได้ได
สบายดี
โอ้
สบายดีป้าลุงว่าซั่น บากมื้อนี้บ่อันนี้หรือแต่วานนี้ ใช้อันนี้ อันนี้บ่เครื่องมือบากเสานี่ นี่ ผ้านี่บ่ เออ เอาแล้วแต่โลด เฮ็ดได้ก็เฮ็ด สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงเบิดสู่คู่สู่คน เบิดสู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบช่องยูทูบบ่าวลาวพาเพลิน คือเก่าคือเดิม เพิ่มเติมมื้อนี้กะ เข้ามาทางบ้านนางลอยพี้แหละ อันนี้คือเฟซบุ๊กเฮาเด้อพี่น้องเด้อ ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอนี่เนาะ เป็นเฟซบุ๊กเนาะ สามารถติดต่อและก็ติดตามได้เนาะ ฝากเข้าไปกดติดตามแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ FC หั้นแหละ อยากติดต่อเฮาก็ติดต่อเข้ามาเนาะ ในเฟซบุ๊กนี่แหละ พิมพ์เข้าไปเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เฟซบุ๊ก ส่วนที่ขึ้นอีกจุดหนึ่งก็สิเป็น QR code ไลน์เนาะ หลังจากที่มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยเหลือการสนับสนุนเนาะ ซื้อไม้ซื้อตอกเข้ามาเฮ็ดเฮือนนางลอย สร้างเฮือนนางลอยหั้นแหละ มื้อนี้ก็บ่าวลาวก็ได้เข้ามาอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะมันยังบ่แล้วเด้ บ่แม่นเทื่อหนึ่งแล้วก็สิเที่ยวกันมาเรื่อยๆพู้นแหละ <coughs> เนาะ แต่ว่าเรื่องงบประมาณสร้างนะยังบ่ทันได้เด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้ยังบ่ทันได้ <laughs> ยังบ่ทันได้ทันมีเด้อ มีแต่หวังแบบว่าพึ่งพาเนาะ บารมีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนั่นแหละ ที่ว่าอยากสมทบเนาะ ค่าสร้างเข้ามา ต่อรองราคาเพิ่นแหละเด้ 20,000 บาทเพิ่นน่ะเนาะ 20,000 บาทนั่นแหละ แต่ตอนนี้ก็เงินนำบ่าวลาวนี่ก็มีอยู่ที่ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสมทบมาแหละ แต่ว่าเฮาก็สิเอาไปซื้อพวกตะปอกตะปูให้นะอย่างอื่น แล้วมันก็มีเงินอยู่ 3,000 บาทตอนนี้เนาะ อยู่ในโตเฮานี่แหละ <coughs> ที่ว่าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซ่อยเข้ามาบ่ประสงค์ออกนามหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาก็สิเอาไปสมทบค่าสร้างหั้นแหละ เงิน 3,000 บาทนี่ก็ได้เนาะ ไป บ่ว่าอะไรห่างเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจ ขอบคุณขอบคุณ FC เบิดสุขุสุคนแหละ ผู้หลักผู้ใหญ่เนาะ ทั้งผู้เก่าและก็ผู้ใหม่เด้อ ที่ซ่อยเหลือและก็ซัพพอร์ตสนับสนุนเนาะ บ่าวลาวพาเพลิน และก็ทีมงาน และก็ครอบครัวนางลอย คันบ่มี FC บ่มีผู้หลักผู้ใหญ่ ก็คือสิบ่มีมื้อนี้ดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ เขาก็คือสิบ่ได้แบบนี้เนาะ เพราะว่าเฮาก็ทำหน้าที่เป็นสื่อเนาะ เป็นสะพานบุญซื่อๆเนาะ บ่ได้มีต้นทุนหั้นนะเนาะ นักบุญทุนชาวบ้านประมาณนั้นแหละเนาะ ว่าเขาเฮ็ดหยังกันอยู่ตอนนี้ เขาเคิงเสาบ่ หรือว่าเขาสิบากเสาบ่ หรือว่าจั่งใด ไปเบิ่ง ไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่งนำกัน ไปเบิ่ง ไปเบิ่งเขาเฮ็ดหยังอยู่ บากเสาบ่ หรือว่าแนวใด
เบิ่งแน่นี่นะ แต่ว่าอยู่ผู้เดียวนี่
โอ้โห โธ่ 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 มีการเปลี่ยนแปลง กำลังลงมือว่าซั่น
อยู่ผู้เดียว ระวังมดกัดเด้อ
เอ้า
แล้วเหรอบ่
คือว่าแล้วเลย
ฮะ
สบายดี
สบายดี
เออ
สบายดี
สบายดีไผ
บ่ละ
มื้อนี้ทาอันปากนำอีก
อันนี้บ่แต่งโตบ่มื้อนี้
อยู่บ่แต่งได้ ทาแป้ง ทาแป้ง แต่ทาปาก
อันนี้คือผู้สาวอันนี้
สบายดีนะแม่
สบายดีไหม
เป็นได้ได
สบายดี
โอ้
สบายดีป้าลุงว่าซั่น บากมื้อนี้บ่อันนี้หรือแต่วานนี้ ใช้อันนี้ นี่บ่เครื่องมือบากเสานี่ นี่ ผ้านี่บ่ เออ เอาแล้วแต่โลด เฮ็ดแนวก็เฮ็ด
แม่น พูนเลยตัดพูน
เออ อันนี้เสาที่ซื้อมาน่ะเนาะ
เออ
เสาที่ไปแก่มามื้อนั่นแหละพี่น้องเอ้ย เสาที่ไปแก่มามื้อน่ะ
ไม้นี่
พู้นเหลือตัวนั้นพู้น
ใส่ไก่นะ ป้า ผูกมันไว้นะ ทรมาน
เบิ่ง เบิ่งเชือก
เชือกบักใหญ่หนึ่งเว้ย
ปานว่าผูกงัวผูกควาย
ปล่อยมันได้แล้ว มื้อหนึ่งก็ปล่อยแล้ว มันบ่ไปทางใดดอก
ได้เด้อ เชือกเกาะบ่ได้ เกาะบ่ไหล
จักแมตรอันนี้ ช่าง กว้างจักแมตร
5 เมตร 5 เมตร
สงสารไก่เด้ ขาแข้งมันสิขาด
จ้า
เห็ดมันโพดเด้อ
เห็นว่าก็เลยเนาะ
เนาะ เชือกกับมันเชือกกันผูกงัวลูก เอาเกี่ยวก็จะมันจะเหาะเกี่ยวขามันก็มันสิไปทางไหน เฮ็ดแต่เมื่อวานนี่บ่ เพื่อมื้อนี้
มาเช้านี่
ลงมือเฮ็ดมื้อนี้
ลงมือแต่เมื่อวานนี่
โดย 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 น่าอันตรายลงนะ
แล้วก็ลงมือบากมื้อนี้พี่น้องเอ้ย <coughs>
ທີ່ມານັ່ງຢູ່ນັ່ງເລີຍ ມານັ່ງ
นั่งนี่ก็ได้
ມານັ່ງນີ້
ນັ່ງໃນໃດເກະກະເຂົາວັດກະແທກ.
ລູກພີ່ມານັ່ງຢູ່ນີ້ກໍໄດ້ນະເນາະ.
2 ແມັດ.
ອັນນີ້ລູກສາວຊ່າງເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຈ້າເອ
ເປາະຕາມຫຼ່ຽມເລີຍເຮົາ ເຮີ້ຍ ເອົາໄປແບບເປາະຕາມຫຼ່ຽມ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວ ກິນແລ້ວ ກິນແລ້ວ ກິນເຂົ້າແລ້ວ ກິນເຂົ້າກັບ ມີໜ້າຂາວເປັນເວິນ ເຈົ້າກໍກິນບໍ່? ນ້ຳກິນແລ້ວໄດ້ບາດ.
ກວ້າງ 2 ແມັດຊະບໍ່ ຫ້ອງໜຶ່ງນີ້ນະ?
2 ແມັດກວ່າ.
2 ແມັດ 10 ບໍ່ ຫຼືເທົ່າໃດ?
2 ແມັດ 40 ທາງດ້ານມັນ 2 ແມັດ 50.
ອັນນີ້ໄມ້ 4 ແມັດປາຍ 4 ແມັດ 9 ບໍ່ຮອດ 5 ແມັດ.
ອັນນີ້ເກົາງອກໆໆໆ ຫາໄດ້ເຮົານະ.
ເປັນສອງຫ້ອງເນາະ.
ບໍ່ເອົາໂຊຂີດເຮົານະ ຂີດໃສ່ວ່າອັນນັ້ນ ເຮົາຫຼາຍຢູ່ນະ.
ຍຸບຍຸບ ບໍ່ໄດ້ຫຼາຍດອກ ຍຸບຍຸບ ເຮົາຄ່ອຍຍຸບຍຸບ.
ມື້ນີ້ນະຊິແລ້ວນະ ບາກເສົານີ້ແມ່ນບໍ່ຊ່າງ?
ແລ້ວຢູ່.
ແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ.
ໃຈກາງບໍ່?
ອັນນີ້ມັນຍັງສາດທີ່ຂາດ ໄຟສິຂອກຢາໄຟນີ້ນະ. ໄປໄດ້ໄດ້ຫະ ເຫັນບໍ່? ໄປໄດ້ໄດ້ຫະ ອອກນອກເລີຍ. ເອົ້າ ເອົ້າ ເລີຍເອົານອກ ເອົ້າ ເອົ້າ ຂຶ້ນກັນຂ້າວໄປໂລດ.
ມີແຕ່ຄົນກັນເອງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຍັງນີ້ ເຮັດກິນຫຍັງອັນນີ້? ໝໍ້ຫຍັງອັນນີ້?
ເຕົາເຄື່ອນທີ່ເຂົາ.
ໂອ້ ຕົ້ມໝີ່.
ໂອ້ ແຕ່ກົກໄຮ່ຢູ່ຈົນມາຮອດພີ້.
ຕົ້ມໝີ່ ໂອ້ ໝໍ້ນ້ຳຮ້ອນນະກໍຢູ່ກາງເດ້. ຕົ້ມໃສ່ກະທິຢູ່ຫັ້ນໂລດ ຄັກອີ່ຫຼີ. ຍັງບໍ່ເປັນທີ່ເປັນທາງເນາະ. ຜູ້ຕຸກນ້ຳກິນກໍໄດ້ຕັ້ງຢູ່ພຸ້ນ.
ກິນເຂົ້າແລ້ວບໍ່?
ປ່ອຍໃຫ້ຊ່າງເຂົາວັດເຂົາແທກກັນເນາະ.
ເອົາສົ່ງມາໃສ່ໃຫ້ເນາະ.
ເອົາຄັກແນ່.
ໄອ້ວ່າເຈົ້າເນາະ ເຂົາມາກິນຂະໜົມໄດ້ໃສ່ຫຍັງ.
ເປັນຫຍັງ? ມັນຍ່ຽວ ມັນຍ່ຽວບໍ່? <coughs> ກະຖ້າເບິ່ງນຳກັນນັ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນຊິອອກມາເປັນແບບໃດ ລັກສະນະໃດ ມັນຊິອອກມາຄືແບບທີ່ເຮົາໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ບໍ່?
ຄືວ່າ
ຫຶ? ມາບາງຈົນນັ້ນພຸ້ນແຫຼະ ຈົນມັນລິບໄມ້ພຸ້ນແຫຼະ.
ສົ່ງປູເຕະໄດ້.
ເອີ ແນວມັນເດ້. ຫຼາຍຄົນກໍວ່າ ຫຼາຍຄົນກໍວ່າເສົານ້ອຍ ມັນຊິໄມ້ ມັນຊິ ເສົາຊິຮັບນ້ຳໜັກນຳໄມ້ໄດ້ບໍ່ ເພິ່ນນະ. ບໍ່ ມັນກະຊິບໍ່ເປັນຫຍັງດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພາະວ່າເຮົາບໍ່ໄດ້ເຮັດເຮືອນສູງເດ້. ຄັນເຮັດເຮືອນສູງນີ້ມັນກໍໜ້າຊິໜັກເຂົ້າໄປອີກ ອັນນີ້ມັນກໍບໍ່ໄດ້ສູງເທົ່າໃດຫັ້ນນະເນາະ. ແມ່ນ ແຕ່ໜ້າດິນລົງໄປນີ້ກໍຊິປະມານແມັດປາຍເທົ່ານັ້ນ ບໍ່ຮອດ 2 ແມັດຊ້ຳ ຊິພັງລົງອີກນີ້ ພັງລົງອີກປະມານ ໂອ້ ປະມານ 30 40 ພຸ້ນບໍ່ ນີ້ ກໍຊິບໍ່ສູງເທົ່າໃດບາດນີ້.
ສຸດຍອດນະ ຊ່າງ ເງິນກໍຢູ່ໃນຄອບຄົວເນາະ ບໍ່ຕ້ອງໄປທາງໃດເນາະ.
ຄິດວ່າຊິພັງລົງຈັກເຊັນນີ້?
40 50 ນີ້ແຫຼະ.
40 50 40 50 ມັນສ່ຳໃດ?
ໂອ້ຍ 50 ມັນກໍເຄິ່ງແມັດພຸ້ນເລີຍເຮີ້ຍ.
ສ່ຳໃດ 50
ພີ້ແຫຼະ 50 ກໍພີ້ ພີ້ ພີ້ ອ່ະ ພໍດີ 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 ບໍ່ຕ່ຳດອກ ບໍ່. <coughs> ເສົານີ້ຄັນຢາກໃຫ້ງາມກໍ
ທາສີ
ທາສີພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ລົງສີ ສີໄມ້ຫັ້ນແຫຼະ ມັນຈັ່ງຊິ ມັນຊິເຫຼື້ອມຊິງາມ ແລ້ວກໍຊິ
ເພາະວ່າເສົາແດງ ເສົາໄມ້ແດງເດ້
ກັນພວກສັດຕູໄມ້ອີກ ມາກັດມາກິນ. ຫຶ? ໄມ້ອັນນີ້ ບໍ່.
ทำไมสดอะไรเลยครับ ตะละเม็ด ตะละเม็ด บอลที่นี่บ่มาต่อ อิดสดเลย ต่ออิดสดเลย ลาย 3 เมตรเลย 3 เมตรเลย ว่าเดี๋ยวดูก่อน
เออ ก็นี่แหละ
ลาย
เสานี่เด้สะ มันโกนบ่ หรือว่ามันใหญ่บ่ เขาจั่งบ่เอาตัวนี้ ใหญ่แล้วยกหนักติ บ่เกิ่ง คือบ่เอาเสานี่ไปบากเอาซะ บ่ เสาตัวนี้คือบ่ไปบากเอาซะ ฮะ
ตัวนี้บ่ได้ตัดมันเลยนะตัวนี้นะ บ่ตัดเลย เอาไว้ข้างหน้า เฮ็ดเป็นยัวเลย อันนี้บ่ได้ตัดเลย เอา 4 เมตรเลย บ่ได้ตัดเลย
หกต้น เก้าต้นคือเก่าแม่นบ่
แม่น
เออ เก้าต้นให้มันออกมาแบบ คือข้อยให้เบิ่ง ให้มันออกมาแบบนั้น เออ กันแน่นอน เพราะว่าตัวนี้มันต้องสูงกว่าข้างหน้าแหละ
เอาจับ จับ พอบุญเพ็งจับ จับ
อันนี้ดิ อันนี้
แม่นขามันหักแล้วบ่ไก่
ปล่อยได้น้องร้อย ปล่อยมันนะจ๊ะ บ่ไป
ขาบวมไปเลย
มื้อสองมื้อเลย ขามัน
โพดลูกหาสิกิ้งออกแต่สาดเลยฮะ ไป โอ้ มันสิลูกแล่นเลยได้หาบุญมีฮะ
เอา อีกตัวหนึ่งนะกินแล้วบ่
อ๋อ ตัวอุ้มน้องก็ได้พุ่นน่ะ โอ้ย ถิ่มลงอื้อ เออ
ใส่ไก่อีกตัวหนึ่งนะ
เก่งอีหลีบุญมี อุ้มน้องก็ได้
ว่าแล้วนะ
หึ
กินแล้ว ปานนั้นว่าบ่กิน อันนี้ก็สิผูกไว้กินอีกนี่
โอ้ มันก็ต้องกินหั่นแหละเฮ้ย มัน
บ่ว่ามื้อนั้นว่าบ่กินนะ ก็บ่กิน
ว่าสิเลี้ยง
ว่าสิเลี้ยงว่ะ
เออ
เว้าหั่นแน่นะ
ข้อยบ่กินแล้ว ข้อยบ่กิน ข้อยสิไปหาหน่อมงหน่อไม้กินว่ะ ไก่ก็สิได้เลี้ยงว่ะ ອັນນີ້ກໍຕ້ອງໃສ່ຜູກທີ່ໄປກິນອີກນີ້ ໄປທໍລະມານມັນຫຼາຍ ເຮົາບໍ່ມີ ທໍລະມານມັນຫຼາຍ. ປະໃຫ້ລູກຢູ່ຜູ້ດຽວນີ້.
ຕ້ອງເຊື່ອໝັ້ນໃນສີມືຊ່າງຫັ້ນໃດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ເສົາຕົວນັ້ນເພິ່ນຊິເອົາມາຕັ້ງຂ້າງໜ້າເນາະ ເພາະມັນຊິເປັນຊົງແບບໂມເດີນຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ.
ໃຫ້ບໍ່?
ຊ່າງຮ້ອຍມັນກໍຕ້ອງລະອຽດແດ່ຢ່າງໜ້ອຍແຫຼະເນາະ ແທກລົບໄປລົບມາເພື່ອມັນຊິໄດ້. ຊິໄປເຮັດຄືໄອ້ເກິ່ງອັນ
ຢ້ານມັນມີຖື
ເຮັດຕູ້ບໍ່ໄດ້ເດ້.
ເຮັດພະໂລ້ແລ້ວຢ້ານມັນມີຖື.
ອີ ບໍ່ເຫັນຂ້ອຍນຳບໍ່ນີ້? ມານັ່ງນຳລູກ ຢ່າຖ່າຍອະໄລເດັກນ້ອຍຮະ ຖ່າຍແຕ່ເດັກນ້ອຍ ໃຫ້ຜູ້ໃຫຍ່ໄປນັ່ງນຳແດ່. ດູລູກນະ ຊິລຸກແລ່ນພໍແຮງເລີຍ.
ປ່ອຍໃຫ້ມັນແລ່ນໂລດນະ.
ເອີ ເອົາໃຫ້ໂລດ <coughs> ຂອງຝາກນະ. ມັນຊິລຸກແລ່ນແຫຼະ ນາງບຸນມີ.
ກິນຢູ່ບໍ່ຂະໜົມນີ້ນະ? ໂດຍ. ເວົ້າໄດ້ໃດ?
ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ.
ຊື້ຂະໜົມມາຝາກ ຂອບໃຈຫຼາຍໆເດີ ປາໄລ.
ອັນນີ້ນ້ຳຢາລ້າງຖ້ວຍເດີ.
ໂດຍ.
ບໍ່ແມ່ນແນວກິນໃດ ແນວລ້າງຖ້ວຍກໍມີແລ້ວ ບາດນີ້ກິນແລ້ວໃຫ້ລ້າງໂລດ ແຕ່ວ່າໄດ້ບໍ່ມີແນວລ້າງອີກນະ. ນີ້ແປ້ງເຂົາກໍຊື້ມາໃຫ້ເລີຍ.
ອີຫຍັງອັນນີ້? ຂອງໃຜ?
ອີຫຍັງກໍ
ຂອງໃຜ?
ຂອງຜົວ.
ເອີ ໄດ້ວ່າຂອງເຈົ້າ.
ເບິ່ງດູຫາ ທາງເດີມເພິ່ນເອີ້ນແປ້ງ ເພິ່ນຊິເອີ້ນອີຫຍັງ ອີຫຍັງກໍ ໄວ້ລ້າງໝໍ້ ເອົາມາ.
ນັ້ນຄືຂອງໃຊ້ ບໍ່ແມ່ນຂອງກິນ.
ອີຫຍັງອັນນີ້? ນ້ຳຢາລ້າງຈານ ລ້າງຖ້ວຍ.
ຂອງໃຊ້ກັບຜູ້ ຂອງໄທຕ່າງຫາກອີກ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂ້າໄປຊື້ຢູ່ຝັ່ງໄທພຸ້ນ.
ອີຫຍັງອັນນີ້? ອີຫຍັງເກາະ?
ບຣອນ.
ອັນນີ້ບູລົນ ບູລົນ.
ມຶງດູ ຂ້ອຍຂ້າມນ້ຳຂອງພຸ້ນໄປຊື້ມາໃຫ້ເຈົ້ານີ້ ຂອງໃຊ້.
ຊື້ມາແຕ່ໄທພຸ້ນໄດ໋ນະ.
ໄປໃຊ້ຂອງນອກພຸ້ນ.
ອັນນີ້ນະ.
ແມ່ນ. ເອົ້າ ໃຫ້ແຫວນອີກ.
ເອົາໄວ້ສ່ອງ.
ເອົາໄວ້ແຍງ ສ່ອງດູຫາ ສ່ອງດູຫາ ນາງບຸນເພັງ.
เอานะ
ซ้อมดู
แต่ว่างี้ดู
มาบุญนี่ ตาเอ็ม
ขนมนี่กินมึงดูฮะ
ยาสระผมนี่สระผม
ให้
ยาสระหัว
ผู้สาวน่ะกินน้ำเด้อ ขนมน่ะให้เขากินน้ำใน
โดย
หวีผมหวีออกดูหาหวีเฮานะขูดมาดูหา
นางหยังกับนางหยังซื้อในใด
นี่ขูดเฮานี่ วิธีนะ
นี่แหละมื้อนี้แหละสิได้ตัดผมนำได แก้โลดผมเปียน่ะสิได้ซอยผมนำได้มื้อนี้
ผม เลย
ตัดผมมัน บุญเพ็งนำได้มื้อนี้
หวีออกด้วยจะว่ามีเฮาค่ะ อันมีเฮามันก็ติดออกมาเลย จักไปเอาอีอันนี้บ่เอาสิใส่
อืม
บ่ห้าม
ตรงมันเออห้าละขนมอ่ะ นี่เดี๋ยวเอาของว่า
ให้เอ้ยนี่กินน้ำ
เฮ้ยดูว่า
ช่องโลด ยังเป็นอายเอามาย่อยแล้วมันเรียกหนาไว้เก็บปรับ
ไป
นี่เด้ ชอบมึงดูฮะ มันยังติดหนาอยู่บ่
ใช่ค่ะ นี่เด้
มึงดูส่องแหวนยังแหวน
ไผมา
ยังแหวนทางหน้าทาง
หาแล้ว
บ่จอด
<laughs>
เอามาใกล้เลยนะ
บัดสิมุนก็มาให้ได้พูดไม่จอดอยู่ โอ้
วันจันทร์วันอังคารก็ให้มาเช้ากันนะ
อะไร นางลอยนี่
วันนั้นอัน
กินมึงดูฮะ
เยื่องแว่นกันยังหันหน้าหันหลัง
แกล้งเด้อผมมันลูกจ้าเด้อ
วีมึงดูแบบนี้นะ
สิได้ตัดออกให้ได้มื้อนี้ FC เพิ่นฝากมาเด้
วีมึงดูเฮานะ นั่งลอย
ผมค่ะ
ผมนางบุญเพ็ง
แกอะไรวีมึงดู
ซอยออกอีกหน่อยนึง
เพิ่นจะกินก่อนเลยอยากกินเอากินมาแล้วก่อน
กินกิน กินก่อนแกนะ
กินก่อน
นางลอยเปลี่ยนไป
หน้าขาวปากแดง
หน้าขาว
ทาปากนั่นน่ะจะว่าอีหยัง
ฮะ
เคยได้ข่าวคือกัน
ข่อยก็ขาวคือกันขาวยังน้ำกับอาบขี้ตม <laughs> นี่ขี้เป็นหมอติดหนาอยู่
อ่ำเลยค่ะ ผักหัวเนาะ
ไป
แมน
นี่น่ะยาสระผมค่ะ ยาสระผมเลยเป็นซองนะ
โน
ไม่จังค่ะ
เลิกเถอะนะเพิ่ง
เอาใส่ปากให้ลูกมึงดูหาหน่อยหนึ่ง มันสิกินได้อยู่บ่เออนะ
โอ้กินบ่ได้
บ่ว่ามันกินโอ้ย
มันกินบ่
โล
เป็นหยัง
มันยังน้อยอยู่
เฮ้ยใช้ตังค์มา
จะได้มันติดคงติดคอมัน
เอาตังค์มานั่งไปบุญเพ่งมาตังค์มาให้แน่ บุญเพ่งเฮ้ย เอาตังค์มาให้ลูกหน่อยไป
เอาไว้ได้
ไปเร็วๆคนหูเฮ้ยคนเก่งนิดลุกลุกลุก
ไปแล้วมา
ซื้อขนมมาให้แล้วก็ต้องแล่นปึ้งแล้วเหรอวะ
มีบ้าน
ยงมาเบิ้ลหาเด้อ ระวังมาสวมมือได้อเฮ้ย
ไหนน่ะ เจอเหรอ
หุ่น
ไหน
สิใส่เกือบซะบ่
โดน ไหน ตั้งตัวไหน
หุ่นเด้ตังที่บ่าวลาวซื้อมาหาเด้
เอ๊ะตั้งนั่งซ้อนกันนะ
ให้กาเป็ดตะการเลยนะ เตเป็ดสูง
ต้องว่าภาษาเพิ่น
ตั้งให้ก็ได้
แง่ ติด
เบิดค่าที่ <laughs> พอแล้วก็หัว
มานี่มานี่โอ้ย
นั่งดีๆนั่งดีๆนั่งดีๆเอามาอันหนึ่ง
แห้งอะไรเฮ้ย ทุกเจ้าก็คือบ่มานั่ง
เปียกบ่จ้ะ
เอาไว้ให้เจ้านั่ง
เออเอาไว้ให้เจ้านั่งเพิ่นนะ
เวลาอาบน้ำแล้วไปนั่งเด้อนี่เด้อ บ่ เวลาอาบน้ำแล้วไปนั่ง มันจัง สบายเวลาอาบน้ำซักเสื้อผ้า หันกล้องไปคนละมุมเลยปาดนี่พี่น้องเห็นอยู่
ใครเห็น
เจ้า
เห็นเลยเห็นทางขาง ร้อยสับสนเลยสิหันไปทางใดดีร้อย
ใช่ใช่
ไม่ได้สนใจเฮานั่นลูกบาด
ได้กินขนมแล้วนั่นแล้วนะ
นี่
โอ้ยเจ้าเมื่อสะดอกรถถีบนี่ บ่ขี่แล้วบ่ให้ข่อยเนาะ ให้ข่อยเนาะ
อืม
อ๋อ
ต้องไปเจอ
ตอนเช้านะกินข้าวกับอิหยังก็
มี
กินข้าวกับหมี่
โด ยา อืม
ลูกได้ซะกินหยัง
กินมีหมด
อืม ທີແລກວ່າມື້ນີ້ຊິໃຫ້ເພິ່ນເຮັດຫຼັງຄາຫັ້ນແຫຼະ
ໂອນດຽວລະຍາວນີ້ເລີໄປຈ້ອຍ.
ແຕ່ມາເຂົ້າມາເຂົາບັດບາກຊົງບາກເສົາຫັ້ນນະພີ່ນ້ອງ ມັນກໍເລີຍຄືຊິບໍ່ໄດ້ເຮັດແລ້ວມື້ນີ້ນະ.
ເອມຫາ
ແມ່ນ.
ເພິ່ນແບ່ງໃຫ້ອັນນັ້ນເຫຼືອເພິ່ນກິນນັ້ນນະ.
ຫື?
ເອົາເພິ່ນແບ່ງໃຫ້ອັນນັ້ນລະບໍ່ ຫຼືວ່າ
ແບ່ງແລ້ວ ນາງອັນບຸນເພັງເອົາໄປແບ່ງໃຫ້ເອື້ອຍເພິ່ນກິນນຳລະ.
ຄືບໍ່ເຫັນກິນແທ້.
ເພິ່ນກໍຕື່ມໜ້າສົ່ງກັນໂຊະມາ.
ເຂົາບໍ່ມັກກິນຄືອັນນີ້ບໍ່ ແມ່ກັບລູກນີ້ບໍ່? ໄປທາງໃດນະ?
ມັນຊິໄປທາງໃດ?
ໄປນີ້. ເອົາມານະ. ລູກສາວ.
ເອີ ບຸນເພັງກໍຊິໄປຫ້ອງນ້ຳບໍ່?
ໂດຍ.
ກິນທຳບໍ່ໄດ້ໄກ່.
ກິນແຕ່ເຈົ້າມື.
ນ່ະ ສະແດງວ່າຂ້ອຍເມືອເວັດນີ້ກິນຈັດການເລີຍ.
ມີຂອງກິນນະ ເພາະວ່າຫາກິນມັນກໍຫຼາຍ. ເນາະ.
ພໍນັ້ນພໍດີຍັງ
ນີ້ ນີ້ ກິນຂະໜົມບໍ່?
ໃສ່ປາກ
ເພາະເພິ່ນຢາກໄດ້ເນາະ
ຄາຄໍ.
ຂ້ອຍຢ້ານມັນຄາຄໍ.
ຕິດຄໍຫັ້ນແຫຼະ.
ໂອ້ຍ ສ້າງກໍບໍ່ມີເຫື່ອມີແຮງນີ້ເອີຍ.
ເຮັດແນວໃດຄືມັນແຮງຊະ.
ຢ່າໃຫ້ຂ້ອຍເວົ້າ ຢ່າໃຫ້ຂ້ອຍເວົ້າ.
ເຮັດຫຍັງຄືແມ່
<laughs>
เอาแป้งมาใส่นางลอยทาแป้ง
เออมันไปท่านำเพิ่นบ่
จะติ๊กก็ไปขอทาแล้วเปิดบ่
เพิ่นไปท่านำนั่น ลูกสาวสองคนนี่แหละเนาะเมีย ช่างกับลูกสาวช่างเพิ่น ลูกสาวไอ้งูดเนาะเพิ่นไปท่าอยู่หั่น
เออเพิ่นสิตัด
ตัดผม ขอตัดบ่เป็นไหม
โอเคเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็สิได้จบไปซ้ำนี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อข้อมูลการติดต่อการช่วยเหลือก็ขึ้นอยู่ในหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อเนาะ สำหรับ การติดต่อช่วยเหลือ สมทบเนาะ เงินค่าสร้างเนาะและก็ สังกะสีพี่น้องเอ้ยเนาะ ติดต่อเข้ามาได้เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณ FC และผู้หลักผู้ใหญ่เนาะให้อยู่ดีมีแรงสุขภาพเข้มแข็งเบิดสุขุสุขคนพี่น้องเอ้ยเนาะอ้าวสำบายดีสำบายดี